สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยอดวร 99ขอจะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่านมาที่บ้านป้าเวิร์นนะครับ ป้าเวิร์นเพิ่นก็ เคยฝันแม่นนะครับงวดก่อนนี่ก็วุดวิดนะครับงวดนี้เพิ่นก็ฝันอีกแล้วเราที่ฝันได้ก็ตามไปฟังนำกันนะครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพราะที่ฝันได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกับผมนะครับตามผมมานะครับ
ให้รู้สึกว่าจะเป็น9192เนาะ
อืมโอ้ยถือลักดีเลยเนาะ
192แล้วก็ตัด 9192 FC เพิ่นก็ไปซื้อเพิ่นว่า1กับ7เป็นตัวเดียวกันเพิ่นก็ไปซื้อ9779เพิ่นก็ถือเพิ่นก็เลยโอนเงินมา
โอ้ มันสังวาส
ให้ค่ากับข้าวป้าเวิร์น
โอ้ยคนทางใด
FC ไม่ประสงค์ออกนามนครพนม200บาทค่ะ
ป้าดสาธุ
ก็มาแต่ไกลเลย
หอดมือแล้วเด้
ตัวลูกหลาเอ้ย
อ
ตีเอาถือลักดีเลยเนาะเพิ่น
ให้พรเพิ่นแหน่ให้พรเพิ่นแหน่
โอ้ยให้ได้อายุหมันยืนได้อันให้ได้ลำลำเรื่อยๆหมวดจิมา
ถึงหลายๆเนาะ
ให้ได้ถือหลายๆให้ไปเรื่อยๆจำไม่ยังมีชีวิตสิหาให้จนตลอดลูกหลานหุ่นละ
อืม อืม
บ่หาหยังหรอก
ฝันละดีงวดนี่
อ้อ
<laughs> ว่าหาหยังสิหาแตะเลขให้บ่
หาแต่เลขล่ะ
อืม
บ่ไปหยังคือแต่เลขให้ลูกให้หลานให้บ้านเมืองเพิ่นทั่วประเทศไทยแห่งดีหลายเพิ่นแห่งสิซาสิลือ
ฝันแล้วบ่งวดนี้ฝันแล้วบ่
อันบ่ทันฝันมีแต่ฝันเกี่ยวแน่ว่า62แหมขับไข่มาจักเป็นจัง
ผู้ใดมาบอก
ได้มาจังใดของสอง
ผู้ใดมาบอก
จักได้ยินว่าจังไดในบ่
คือว่าฝันเห็นแม่ย่าเฒ่าย่าเฒ่ามาหยัง
เมื่อคืนนี่ฝันเห็นแม่ย่าอยู่
อืม
แม่ย่ามาว่า
แม่
ย่าท่าบ่
เขา
มา
ย่าท่ามาหยัง
ว่าผู้ใดบ่มาขายสินสิมาขายสินแม่ใหญ่ท่าเฮา เอาให้เพิ่นแล้วสองตรงข่อยเลยว่าจังซี่
อือฮะ
สิตีว่าจังไดแล้ว โอ
เราผู้ใดมาบอก62
้ยอยู่ไกล มันขับไข่ไป
อืม
ผู้หญิงหรือผู้ชายอย่าบอกว่ามาซ้ำอีกเด้อ
ขับไข่ไป
มาซ้ำบ่ป้าเวิร์น
ฮะ
ครับ
เพิ่นมาซิมคือเก่าน่ะบ่
มาเป็นในหูมีแมวล่ะมันมามันหัน
ว่าจังได
บ่เห็นโตเห็นหยังอ่ะเป็นได้ยินในกับหูนี่ล่ะ
ได้ยินในหู
เพิ่นมาว่าจังไดวะนี่
ว่า
ว่า
จัง
ครอบไข่ว่า62จื่อใดตัวนี้มีสองตัว
โอ้ มีเท่านั้น
ว่า 62พะนะ
นี่ฮะ
มาเวลาเก่านั่นบ่คะ
มากลางคืนยามว่าสินอนขมุกสมุนเทียสินอนได้มันก็ขับไข่
เสียงผู้หญิงคือเก่า งวดนี้บ่บอก3ตัวบอก2 ตัว
บ่มิตรวาด ปรากฏว่า
เอาบอก 62มันสิบ่ออก92ติ
จักแล้วละต่ำนี่เด้อล่ะ
กันเนาะกันเนาะเขียน62ลงแล้ว 92
กัน อ๋อ หกมันเป็นเก่าก็ได้เนาะ มีเท่านี้ล่ะเอา
แม่นค่ะแต่ว่างวดว่าหันไว้
มาบัดนี้
อืม
691ก็เป็น 7
มีสองหนึ่งไหม บ่ว่าสุเทียมีแต่สามล้วนๆนี่
94 บอก62แล้วก็ไปเลย เอา
ระวังว่าปุ๊บเป็นจังซี่บาดนี้ว่าซั่นขับไข่ดิ ขับไข่คือทุเทียนล่ะ
อืม
บ่ละเมอก็ว่าได้
62 62 กัน 92
บ่ อ๋อ ให้เพิ่นซื้อไปเรียนไป
สอง
ให้มันเป็นจังบุญวาสนานี่ไก่เพิ่นได้เพิ่นก็ได้ยินเพิ่นก็ตีเอาไผตีได้ก็ได้แต่ว่ารักนี่บ่ผิดเนาะ โอ้ยเสียดายหลาย
อืม
62
ก็ว่าบ่เสียใจดอกผู้ใดเพิ่นก็สิว่าได้รักอยู่ก็สิบ่เสียใจดอกที่เพิ่นฝึก
เอาแล้วอันไอ้ป้าฝันมาซื้อสินให้ย่าเฒ่าย่าท่านี่
สองตรง
สิน สองตรง
สองตรง
ผู้เฒ่าไม่ยิ่งมาถามขายให้นี่
ราคาเท่าใด
เฮาบ่จึงเฮาบ่ว่าราคา
แต่ให้สองตรง
สองตรง เอามันสิบ่เป็น24บ่แม่ป้า
จักแล้ว
สินสองตรง
เขาเฮาบ่ว่าเขาเฮาบ่ว่าราคาเท่าใดบ่ทันว่าเอาให้แล้ว ผู้อันนึงเอามาขายให้แม่ยิ่งมาสองคนผู้เฒ่า
อื
มาสอง
ม
อันมาลดเอาให้เพิ่นแล้วสองตรงก็เลยบ่ได้เอาเพิ่นก็บ่ว่าหยังดอก
แล้วสิให้สองตรง
สินสองตรงหนูก็ตีแต่ 24เท่านั้นแหละสินเนาะ
สินสองตรงบาทนี้ มันตีเอาเด้อบาทนี้กันฟันจัง
มันบ่แม่นเป็นจังซี่อยู่ติ สองนี่เอามาใส่ ตัว62นี่เพียง
จังว่าเนี่ยมันคือได้รักได้ตาย
มันเป็น 262 เป็นซั่นบ่
จังว่าโอ้
เพิ่นฝันคนละคืนบ่แม่นบ่แม่ป้า
ฮะ
เพิ่นขึ้นเดียวกันบ่
คนละคืนแม่นบ่
อันฝันนี่ติ
ฝันว่าซื้อสินให้ย่าเฒ่านี่
อือ
มื้อคืนนี่ฝันมื้อคืน
เราไอ้ที่เขาเจ้ามาซิมใส่หูนี่62ฝันแต่มื้อใด
อันทับ ฝันว่ามื้อวานมื้อก่อน 2-3 มื้อ
โอ้คนละคืนคนละคืน
คนละมื้อคนละมื้อ
คนละมื้ออยู่
คนละคืน
มันฝันมื้อนึงก็จังหนึ่งเนาะ
อืม เอาอัน อายุแม่ยายเท่าใดก็
แม่ย่าดิได้89
ได้89 89
ออกแล้ว
98 มันออกไป
แม่
ออก
แล้วเนาะ
กวนก็คือกันแม่กวนก็ได้50
แล้ว
บาทนี่หาก่อนแต่เขาได้มาแต่ไสนี่
คนมากกระซิบ
เขาว่าเหล็กงู
อืม
เขาก็ได้
คนมากกระซิบ62ก็เลยกัน92
อืม
ดอก
แต่ว่าฝันว่าซื้อสินให้ย่าเฒ่าสองตรงนี่
แต่ว่า นั่งเบิ่งใน 92นี่
ก็สิบ่แม่น24วะ หนูลง24อะค่ะ
91 92นำเบิ่งแน่ หามันมา ผู้เทียมัน
อ๋อให้ตาม91 92บ่แม่ป้า อืม เพิ่นฮ้อนเด้อพี่น้องเพิ่นนอนเพิ่นฮ้อน
เพิ่น ให้
อืม
มันฮ้อนของมัน
ฮ้อนเด็กน้อยก็ฮ้อนผู้ใหญ่ก็ฮ้อน
มันก็ฮ้อนทุกคนแหละเนาะ
งวดนี้ มันฮ้อนลื่นฮ้อน มื้อใดก็โอ้ย ไปหาหมู่คันไข้แน่ไปย่างเล่นมื้อวานไปอยู่หมาก็เป็นแต่คิ้วสิตายไปหาสูยาหยังให้หมากูกินเขาว่าไข้ออกมันเลยไข้แน่แล้ว
อืม
วันนี้คนบืนไป สิตายมันจักตักน้ำให้หมาแม่
อืม
โอ้ยอยู่ผู้เดียวไผก็สู่ไผสู่มันแม่ ไผก็ว่าคือกัน
อ้าวสรุปแนวทางของป้าเวิร์นเพิ่นฝันสองคืนอีกคืนหนึ่งอ่ะฝันว่าผู้หญิงผู้เก่ามากกับ10 62นะคะ 62คือ26เนี่ย 62 62เขาก็ได้
62 62
62
เขียนตัวกันเป็น
เป็น 92
กัน
92
เนาะ
เตียว
แล้วอีกคืนหนึ่งเพิ่นฝันว่าเพิ่นซื้อสินหรือผ้าถุงนะคะ
คิดเรา
คนไทยจะบอกว่าผ้าถุงสองผืนนะคะ ภาษาอีสานเนี่ยจะว่าสินสองผืน
แม่ยิ่งสองคน
นนทิยาตีได้ 24 นะคะ
ล่ะแม่ยิ่งสองคน
เพิ่นว่าผู้หญิงสองคนมาขายสินให้
มาถามขายเมื่อคืนแล้วก็เพิ่นก็บ่ว่าหยังดอก
เพิ่นบ่บอกราคานะคะก็เลยตีเป็น
มันหุ่ม
24หรือพ่อแม่พี่น้อง
24
FC ตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อค่ะ
มันหูเมียก่อน
เพิ่นบ้านบอกราคาเท่าใดป้าตื่นก่อน
บ่
แต่ว่าที่ผู้หญิงมากกระซิบนี่คือจำได้เลย62มันบ่
เออ
อืม
จื้อ62ได้ใจอยู่เท่าดอก
จำได้ค่ะ
มันบ่แม่น9262พะนะจื้ออยู่
ถ้าออก92นี่หนูก็สิงึดอยู่ดอกว่าเลขสิตีลังกา
<laughs> เปลี่ยนไปได้แล้วเนาะ
เอาซื้อกันไว้
ก็เป็นไปได้ทุกอย่างเป็นได้ทุกอย่างว่าเลข9กับเลข6เป็นเลขคล้ายๆกัน
ค่ามันกลับมาเนาะ หามันหลักหยับลงมา
เป็นอันว่า
ให้ FC โชคดีนำเด้อสิได้ค่ากับข้าวอีก
ให้ได้หลายคนเก่าหล่ะเอ้ยผู้ใดก็ได้
เป็นอันว่ามัก
เว้าหยอกเพิ่น
ผู้ใด
62หลายหน่อยเนาะแม่นบ่
โอ้คันมา62
มัก
มัก
มันบ่
62 ล่ะมัก62ล่ะคิดว่ามัก
62 อืม
62มันบ่สามเลยบัดนี้
อืมนี่สองตัว
มาซิม
จะดอก
แต่เก่าเพิ่นมาซิมใส่หูสองตัวนี่ ถูกมันบ่
โอ้ยแต่72ไม่ใหญ่ มันมาที่แรกเด่นเด่น72เลยดิ
มาซิมใส่หู72กับเขาเลยมันบ่
มาที่แรก เข้าเลยมาหมู่นี้มีแต่สามแต่สามก็เข้าเลยสามก็ได้บัดนี้
สามโตวกับงวดนั่นเด้ที่ 0091อันนี้ได้ออก 90
นั่นแล้วโอ้ยไล่แต่สามไล่แต่สามนั่นถือสามตัวเทละตัวสองตัวไล่ใส่กันถือหมด บัดนี้บัดโอ้ย
ถ้าเลขสามตัวนี้มันสิยากตรงที่ว่าเราต้องไปตัดหน้าตัดหลังตัดกลางใส่กัน
ถือ มันอวยหน้าอวยหลังเลขสามตัว
มันอวยหน้าอวยหลังมันได้เลขหลายตัวแต่ว่ามันถูกแต่ว่างวดนี้มันมีสองตัวมันก็ง่ายแล้ว
ก็อวยถือบัดนี้ มันบ่ บัดนี้มีสองตัว
มันก็ซื้อแค่ 6292
สองตัวคือแม่ใหญ่ให้นี่ล่ะบัดนี้สองตัว
เอาสรุปว่า
สองตัวถือง่ายเนาะ
ชื่อง่าย
แม่ป้ามัก62มันบ่
มัก
62
เอาเน้น 62
62ในใจ
เน้น 62
พี่น้อง
มันสิเป็นจังใดกับเป็นจังบุญไปตามความฝันเนาะเฮาก็บ่แม่นอัน
เพิ่นเน้น 62
นั่น มันเคยฝัน
เพิ่นว่าคันถือก
ฝันบ่เศร้าเพิ่นสิฝันให้ฝันตลอดพุ่นล่ะ
เออ
คนผู้นี้แล้วเบิ่งทรง
คัน ถือกเพิ่นว่าเพิ่นสิฝันให้หมดปีนะ
โอ้ยสิให้ฝันให้ตลอดชีวิตว่าเถอะสิอยู่ในนี้เลย
แม่ป้าเพิ่นบ่ได้ไปไสเพิ่นอยู่บ้านอย่างเดียวเพิ่นอายุหลายแล้วนะคะอายุ70 18
บ่ได้ไปไส คนก็บ่มีแฮง ย่อออกจากหมอดก็บ่ได้มีแต่
อายุเท่าใดล่ะฮึแม่ป้าอายุเท่าใดล่ะ
โอ้ย80พุ่นแล้วพอยังว่า
80แล้วเพิ่นว่าบ่ไป
80 แล้ว
ความ 80พุ่นแล้วเนาะ
ไสดอกสินอนฝันให้แต่ลูกให้หลานนี่ล่ะ
มันบ่แม่น70
เออ
80ลักขึ้นไปเลยโลด
ขอบคุณหลายๆ
ครับ
โอ
เด้อค่ะ FC
ครับ
้ย
ที่ให้ความไว้วางใจกับทาง
ให
ครับครับ
ช่องของเฮานะคะฝากเงินมาให้ป้าก็ถึงมือแล้วนะคะ
้เศร้าอันหาย ห่อนหายไข่ให้ได้ฝันนอนฝันดีๆให้ลูกให้หลานให้ทั่วประเทศไทยเนี่ยให้เพิ่นได้
ครับขอบคุณหลายๆด้วยป้าเด้อที่ให้
แม่ป้า
FC
แนวทาง
บ่ซื้อดอก
โชคดีนำเด้
โชค
มีแต่
อ
ดีนะ
ให้ลูกให้หลานดีใจนำ
ครับขอบคุณครับ
ให้เพิ่นได้ คันเพิ่นได้ก็ได้
ครับในท้ายคลิปนี้ผมก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ป้าเวิร์น ฝันว่า แม่ยามาหา มีคนมากระซิบใส่หูสองตัวหางเดียวงวดวันที่2 พฤษภาคม67นะครับ คนมาซิบใส่หูนี่ก็62นะครับ มีสองตัวนะครับแล้วก็ มาตัดลงไปอีกเป็น92นะเพราะว่าเลข6เป็นอาจจะเป็นเลข9นะครับ กับฝันมันมีคนมากขายสินและซื้อสินในยา สองผืนนะครับ มันยาก็ได้ตีให้24นะครับก็มีเท่านี้นะครับ62 92 24นะครับ ไปครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อตามกินแป้งรัฐบาลนะครับการพิจารณาญาณในการรับชมนะครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมไม่ถ่ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ